มันควรจะพอแล้วเนี่ย <laughs> เตรียมถังแล้วหนูนะ
ว่าเลยว่าทางสี
ปลาใบไผ่ล้วนๆเลย
เชียนครึ่ง
อืมเซนครึ่งติดอยู่แล้วของผมสองเซนครึ่งติดยาก มันจะเป็นเงาที่ต่าง ที่ต่างจากเงาไอ้นี่ ต่างจากเงาน้ำ มืด ฝูงกุแลฝูงกุแลขึ้นจิบน้ำอยู่กี้ แทบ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 อยู่ รอมันขึ้นก่อน มันขึ้นจาก มันขึ้นก็คงจะได้หวาน เข้ามาใกล้ หวาน หวานย้อนน้ำ นี่นี่ฝูงดำๆมืดๆ ฝูงดำๆมืดๆเลย ฮะ น่าจะถึงอยู่นะเนี่ย เอ้ย โอ้ยอะไรวะ ถึงหรือเปล่าเนี่ย มันออกไปนู่นแล้วฮะ ไม่แป้นหรอกมันฝูงกุแลแหละ ดูดิ ติดตัวติดป่ะ อุ้ยอุ้ยเต็มเลยป่าหนูโอ้โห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 นู่นนู่น ฮะ กุแลกุแล กุแลนู่นน่ะ โอ้เต็มเลยครับ เต็มเลยโอ้โห โอ้โห มันมีขนาดไม่ ขนาดไม่เข้ากลางฝูงนะเนี่ย ขนาดมันไม่เข้ากลางฝูงนะเนี่ยป๋า กี้มันไม่ถึงเลยเมื่อกี้เนี่ย มันหวานย้อนลมไง ใส ใสสวยอยู่ มันมีอยู่นะแต่ว่ามันไม่ขึ้นหัวแบบนี้นะ มันไม่ขึ้นหัวยิบยับยิบยับ สองเซนครึ่งพอดีออกตาได้พอดี สองเซนครึ่ง นั่น นี่ครับเงาดำๆ ดำๆ ยังไม่ใกล้เข้ามาเท่าไหร่ ระยะเวลาหวังผลเราก็อยู่แถวนี้ ระยะหวังผลเรา ไกลกว่านั้นลมมันตีกลับ ตีแหกลับ นี่ป๋าฝูงมันน่ะ เนี่ยดีดน้ำแต๊บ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 อยู่เนี่ย ใส่ก่อนละ ฮะ เนี่ย เมื่อกี้มาใกล้สะพานดำปึ๊ดมาเลยอ่ะ แล้วก็มันก็หายไป เดี๋ยวให้มันขึ้นชัดๆก่อน นี่ว่าป๋านี่ดำนี่ป่ะเนี่ย นี่เปล่า ใช่เปล่า ฮะ ใช่ไหม เอ้ยเนี่ยใช่จริงๆนะ เฮ้ยปลาใบไผ่ โอ้ใบไผ่ปลา เพียบเลยใบไผ่ ไม่ใช่กูแล้วปลาปลานี่ว่าเอาเลยดิโอ้โห โอ้ปลา ปลา โอ้ โห โอ้โห นี่ ใบไผ่ครับใบไผ่ นึกว่าปลากุเล โอ้ สองเซนครึ่งติดหัวติดหัวออกยากเลยทีนี้ นึกว่ากุเลไม่ใช่ แต่ฝูงแรกกุเล นี่ไปไปไป ไงล่ะทีนี้ป๋า ออกไงล่ะทีนี้ โอ้เต็มอีกแล้วเต็มอีกแล้วปลา ปลากุเลทีนี้โอ้โห เต็มเลย โอ้โห เรียบเลยทีนี้ อือหือ มาไงเนี่ย โอ้โห โอ้โห เออปลา กุเล ฮะ กุเล นึกเห็นดำๆนึกว่าไม่ใช่